ช็อปทีวีและเครื่องเสียง รับส่วนลดสุดปัง พร้อมรับความคุ้มอีกมากมาย และพิเศษสุดๆ Power Buy มอบโชค ให้คุณลุ้นรับฟรี ได้สิทธิ์เป็นเจ้าของรถยนต์ มูลค่ากว่า 500,000 บาท งานนี้ลดหมดหน้าตักแบบไม่ขนกลับ แล้วมาช็อปสุดคุ้มไปด้วยกัน ที่ Impact เมืองทองธานีฮ8ห้ามพลาด Power Buy Expo มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดใหญ่ส่งท้ายปี วันที่ 17 ธันวาคม 64 ถึง 26 ธันวาคม 64 เวลา 10 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา Impact เมืองทองธานีฮ8ลดกระหน่ำสูงสุด 80% พร้อมลดและรับคืนรวมสูงสุด 41% พร้อมขนทัพส่วนลดมาให้คุณช็อปทุกหมวดสินค้าช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ลดเพิ่มทันที 10% ช็อปสินค้าไอทีลดสูงสุด 5%พิเศษรับฟรี กระเป๋าผ้าคริสต์มาสสุด cute ช็อปทีวีและเครื่องเสียง รับส่วนลดสุดปัง พร้อมรับความคุ้มอีกมากมาย และพิเศษสุดๆ Power Buy มอบโชค ให้คุณลุ้นรับฟรี ได้สิทธิ์เป็นเจ้าของรถยนต์ มูลค่ากว่า 500,000 บาท งานนี้ลดหมดหน้าตักแบบไม่ขนกลับ แล้วมาช็อปสุดคุ้มไปด้วยกัน ที่ Impact เมืองทองธานีฮ8ห้ามพลาด Power Buy Expo มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดใหญ่ส่งท้ายปี วันที่ 17 ธันวาคม 64 ถึง 26 ธันวาคม 64 เวลา 10 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา Impact เมืองทองธานีฮ8ลดกระหน่ำสูงสุด 80% พร้อมลดและรับคืนรวมสูงสุด 41% พร้อมขนทัพส่วนลดมาให้คุณช็อปทุกหมวดสินค้าช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ลดเพิ่มทันที 10% ช็อปสินค้าไอทีลดสูงสุด 5%พิเศษรับฟรี กระเป๋าผ้าคริสต์มาสสุด cute ช็อปทีวีและเครื่องเสียง รับส่วนลดสุดปัง พร้อมรับความคุ้มอีกมากมาย และพิเศษสุดๆ Power Buy มอบโชค ให้คุณลุ้นรับฟรี ได้สิทธิ์เป็นเจ้าของรถยนต์ มูลค่ากว่า 500,000 บาท งานนี้ลดหมดหน้าตักแบบไม่ขนกลับ แล้วมาช็อปสุดคุ้มไปด้วยกัน ที่ Impact เมืองทองธานีฮ8ห้ามพลาด Power Buy Expo มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดใหญ่ส่งท้ายปี วันที่ 17 ธันวาคม 64 ถึง 26 ธันวาคม 64 เวลา 10 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา Impact เมืองทองธานีฮ8ลดกระหน่ำสูงสุด 80% พร้อมลดและรับคืนรวมสูงสุด 41% พร้อมขนทัพส่วนลดมาให้คุณช็อปทุกหมวดสินค้า